สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTuber ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อี โว อิมมอร์ทัล มีเมี่ยน ครับ อี โว อิมมอร์ทัล มีเมี่ยน โอกาสทอยเต๋าของฉันทุกครั้ง มีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแก่นเวลา แก่นเวลาเวลาจะไม่ถูกสร้างที่ตัวละครของฉันตั้งอยู่และสามารถมีได้สูงสุด สาม อัน สำหรับผู้เล่นแต่ละคนบนแผนที่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงแก่นเวลาของฉัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของพื้นที่เกิดขึ้น แก่นเวลาจะหายไป เมื่อตกที่แก่นเวลาของฉัน เอฟเฟกต์พรแห่งเวลา ใน turn ของฉันเมื่อตกแก่นเวลาของฉัน แก่นเวลาจะหายไปและได้รับเอฟเฟกต์พรแห่งเวลาด้านล่างเป็นเวลาสอง turn เพิ่มระยะการเคลื่อนย้าย skill ของตัวละครทันที เพิ่มในทิศทางตรงกันข้าม และเพิ่มโอกาสแสดงผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์ที่เป็นอันตรายที่นำไปใช้กับฉัน เมื่อได้รับพรแห่งเวลาเพิ่มในขณะที่รับเอฟเฟกต์พรแห่งเวลาอยู่ จะถูก reset turn ที่มี เมื่อทอยเต๋าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายทันทีภายในระยะเต๋า ใน turn ของฉัน เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์คุกแห่งเวลา กับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว ใน turn ของฉัน เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง โอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับการ์ดดวงที่กำหนด สามารถสุ่มรับหนึ่งในการ์ดดวงดังต่อไปนี้ ขโมยพื้นที่และตั๋วยกเว้นค่าผ่านทาง เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝ่ายตรงข้ามภายในแถวสอง turn วันนี้ผมปิด อี โว อิมมอร์ทัล มีเมี่ยน S บวกในราคา สามพัน เพชรครับ ต่อไป อี โว Dark Aaron เมื่อเริ่ม turn โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายทันทีภายในแถว เมื่อก่อสร้างในพื้นที่ที่ตกโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดแลนด์มาร์คทันที เมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากยกเว้นค่าผ่านทาง เปลี่ยนเป็นของฉัน สอง turn สองครั้ง และเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจชอบ ในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เมื่อก่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม พื้นที่ของฉัน พื้นที่ทีม พื้นที่ว่าง อีโว ชาละวัน เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เมื่อตกพื้นที่ของฉันรับมาเปิลเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือก่อสร้าง โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างลูกไฟปีศาจในพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมด ใน turn ของฉันเมื่อตกลูกไฟปีศาจของฉัน โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม โยนคือบังคับฝ่ายตรงข้ามไป land ที่แพงที่สุด ที่สุดของเราครับ อีโวลากอน เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ เมื่อไม่แสดงผลเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญปีศาจมังกร และเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณและล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ปีศาจมังกรถูกอัญเชิญในสอง turn และเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋า จะเคลื่อนที่หนึ่งช่องเพื่อใช้ skill ในพื้นที่ที่ตก พื้นที่ว่างสร้างแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามทายสี่สอง turn เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสลูกเต๋าหนึ่งครั้ง คือสามารถทอยเต๋าได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงาน เมื่อจบ turn ของฉันสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ ในสถานะชาร์จพลังงานสูงสุด อีเวนต์นี้ผมเลือก อีโว อิมมอร์ทัล มีเมี่ยน นะครับ เพราะว่ามีทั้ง skill คุกแห่งเวลา skill การ์ดดวง แล้วก็ skill เลือดไหลครับ ใครที่ชอบก็กด Like กดแชร์ กด Subscribe และรับชมคลิปต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ